สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุภัจญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งข้อธรรมในวันนี้นะคะอยากจะให้หลาย ๆ ท่านติดตามมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้นะคะที่ท่านเจ้าคุณจะสนทนาด้วยนะคะ นั่นคือนาถกรณธรรมที่พึ่งที่พึงทำ10 ประการค่ะ และตอนนี้พระอาจารย์อยู่กับเราแล้วนะคะ ขอกราบนมัสการ พระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะนมัสการเจ้าค่ะ ค่ะ หัวข้อน่าสนใจมากเจ้าค่ะ
<laughs>
<laughs> คือชื่อโยมก็ออกเสียงจะผิดแต่อยากให้ท่านเจ้าคุณอธิบายนิดนึงนะคะ
นาถะแปลว่า ที่พึ่ง นาถะแปลว่าที่พึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เช่นอนาถะปิณฑิกะเศรษฐี
ค่ะ
เศรษฐี ผู้มีก้อนข้าวสำหรับคนไม่มีที่พึ่ง
อ๋อค่ะ
อนาถะแปลว่าไม่มีที่พึ่ง แต่ถ้านาถะแปลว่าที่พึ่ง
ที่พึ่งค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ถึงพระอริยสงฆ์สาวกว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
เจ้าค่ะ
เรามีคุณพ่อคุณแม่เป็นที่พึ่ง เรามีลุงป้าน้าอาเป็นที่พึ่ง การได้มีที่พึ่งเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก
เจ้าค่ะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ว้าเหวที่โดดเดี่ยว เพราะว่าขาดที่พึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่พึ่งทางใจเหรียญก็เป็นที่พึ่งนะ
ใช่ค่ะ
บางทีนาฬิกาก็เป็นที่พึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แก้วแหวนเงินทองข้าวของก็เป็นที่พึ่ง เงินทองที่เราอยู่ในธนาคารก็เป็นที่พึ่ง
ค่ะ
สังขารทั้งหลายที่เราใช้มันตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแข้งขาเราเนี่ยก็เป็นที่พึ่ง
ค่ะ
ต้องดูแลให้ดี
ค่ะ
มีรถต้องดูแลรถ มี เสื้อผ้าอาภรณ์มี หูมีตาก็ต้องดูแลเพราะมันเป็นที่พึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นนักฟุตบอล
ค่ะ
เขาพึ่งอะไร
โอ้พึ่งร่างกาย <laughs>
ต้องไปทำประกัน
ต้องใช่ค่ะต้องทำประกันค่ะ
ขา
ค่ะ
ซ้ายเท่านี้ขาขวาเท่านี้แล้วแต่ถนัดด้วยนะ
อาค่ะค่ะ
<laughs> นักเทนนิสนักแบดต้องทำประกัน
แขน
แขนขาทุกอย่างต้องทำประกัน
อา ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นที่พึ่ง
อืม
แต่บางครั้งบางทีเนี่ยมันก็มีอุบัติเหตุก็ต้องไปพึ่งประกันอีกนะ
ค่ะใช่ค่ะเหมือนว่าในโลกมนุษย์เราเนี่ยต้องใช้ที่พึ่งซึ่งกันและกันใช่ไหมเจ้าคะ
<laughs> พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เราเจ็บตาเราดูแลตาไม่ได้เราก็ต้องไปหาหมอตัดแว่น
เราต้องพึ่งหมอค่ะ
ต้องไปพึ่งหมอให้หมอสั่งตัดแว่นหรือผ่าตัดตารักษาตาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
หมอตาบางทีก็ป่วยอย่างอื่น
ไปหาหมออายุรกรรมเจ้าค่ะ
อายุรกรรมอย่างอื่น
<laughs>
แปลว่า คำว่านาถะ
ค่ะ
แปลว่าที่พึ่งเนี่ย มันหมายถึงว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ
มันเป็นหลักธรรมที่มีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เลย ตั้งชื่อว่าที่พึ่ง
ที่พึ่ง
ที่พึงทำ
ที่พึ่งที่พึงทำแสดงว่าต้องทำ
<laughs> ต้องทำกรณะเนี่ยแปลว่าต้องทำการกระทำที่พึ่งให้มันเกิดขึ้นในตัวเรา
<laughs> เจ้า ค่ะ ค่ะ
มีข้อไหนบ้าง
มี10ประการด้วยกันใช่ไหมเจ้าคะ
มี 10ประการด้วยกันที่พึ่งที่พึงทำเนี่ย
ค่ะ
ประการที่1ท่านบอกว่าคนเราเนี่ย ต้องมีศีล
ค่ะ
ประการที่2นะ มี ความใฝ่รู้
ค่ะ
ประการที่3ก็คือว่ามีเพื่อนที่ดี
อืม
เพื่อนที่ดีสำคัญนะ
สำคัญค่ะ
ประการที่4ก็คือเป็นคน ว่านอนสอนง่าย
อา
ไม่เป็นคนดื้อไม่เป็นคน หันหลังเวลาใครพูดอะไรเนี่ยโก
ค่ะ อย่าหันหลังค่ะ
รธนะโกรธแล้วก็
ค่ะ ไม่ฟัง
โยนทิ้งความรัก
อ๋อ
โยนความรักความปรารถนาดีของคนอื่นทิ้งอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
และประการที่5คือว่า ขยัน
ค่ะ
ในกิจทั้งหลายทั้งปวง เราเอาเป็นข้อๆนะ
ได้เจ้าค่ะ
เราคุยกันเป็นข้อๆนุนาคิดว่าศีลสำคัญไหม
สำคัญมากเจ้าค่ะ <laughs> มากคือเป็นไปได้ไม่อยากให้พร่องแม้แต่ข้อเดียวเลยเจ้าค่ะ
<laughs> คำว่าศีลเนี่ยเราคิดดูนะมัน คนที่ผิดศีล มันทำลายชื่อเสียงเกียรติคุณของตัวเองไปเท่าไหร่
ค่ะ
เคยมีข่าว คน ฆ่าเสือดำ
ค่ะ
เป็นมหาเศรษฐี
เจ้าค่ะ
ผิดศีลอะไร
ข้อที่1ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตค่ะ
นี่ข้อเดียวนะ
ค่ะ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็ไปฆ่าสัตว์ที่สัตว์สงวน
ค่ะ
แล้วก็ไปในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ไปในฐานะ อะไรก็ตามเราไปประทุษร้ายสัตว์อื่นเนี่ย เกิดเหตุนั่นก็คือ ถูกฟ้องร้องติดคุกติดตารางเสียชื่อเสียงเกียรติคุณ
ค่ะ
ในวงศาคณาญาติต่างๆมันก็เสียไปด้วย หลวงพ่อกำลังจะบอกว่าศีลเนี่ยมันรักษาเกียรติยศนะ
ค่ะ
รักษาชื่อเสียงถ้าเราทำดี
ค่ะ
เราอาจจะไม่มีเงินไม่มีทอง อาจจะไม่มี ทรัพย์สินอะไร แต่เรามีศีลที่ทำให้คนชื่นอกชื่นใจได้ว่า
เป็นที่พึ่งค่ะ
เป็นที่พึ่งถ้าคนนี้นั่งหัวโต๊ะแล้ว
เจ้าค่ะ ค่ะ
ดีถ้าคนนี้เป็นประธานแล้ว เชื่อใจได้อะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
มันจะมีคนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนมีศีล
ค่ะ เจ้าค่ะ
มันมีแสงสว่างเป็น ประกายขึ้นมาทำให้คนเชื่อใจเชื่อมั่น
ใช่ค่ะคนโยมเคยเห็นนะคะคนที่ปฏิบัติเป็นประจำแล้วรักษาศีลนะคะเดินมานี่เราดูออกเลยนะเจ้าค่ะ
ดูออกแล้ว
เหมือนจะมีออร่ามาด้วย <chuckles> ผิวพรรณผ่องใสแบบสดชื่น
<laughs> ตัวศีลเนี่ยเป็นตัวรักษาคน
ค่ะ
ไม่ว่าศีลข้อไหนก็ตาม อย่างเช่นไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันศีลข้อที่2เนี่ยมันก็รักษาเรานะ
ค่ะ
รักษาเราโอ้ไปที่ไหนโอ้คนนี้ซื่อสัตย์นะไว้ใจได้นะ
ค่ะ
หรือศีลข้อที่3อันเนี้ยลูกเมียไม่ล่วงละเมิดลูกเมีย ของคนอื่น ก็ทำให้ เกิดความมั่นคงมั่นใจไว้ใจ
ค่ะ ค่ะ
คนในสังคมก็ไว้ใจ
ค่ะ
ศีลข้อที่4จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เรา เป็นคนไม่โกหกไม่พูดคำหยาบเพ้อเจ้อใส่ร้ายถ้าอะไรออกมาเนี่ยคนไม่เชื่อหรอกว่าเป็นคำพูดของเราเพราะเขารู้อยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ปกติเราไม่ได้เป็นอย่างนี้
อาใช่ค่ะ
มันก็จะมีคนพูดแทนเราเป็นเครดิต
ค่ะทีนี้โยมถามเพิ่มในข้อที่4เจ้าค่ะบางคนบอกว่าข้อที่4คือห้ามโกหกใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยครอบคลุมไปถึงในการพูดหยาบด้วยไหมเจ้าคะ
ใช่ ห้ามโกหกห้ามพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อใส่ร้ายนินทาไปหมดเลย
ไปหมดเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องวาจาทั้งหมดใช่ไหมเจ้าคะ
ยุแย่ ใช่ยุแย่
อา
คนให้เข้าใจกันผิด
ค่ะ
ก็ใช่
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เขาเรียกกันว่า เป็นการ มิจฉาวาจาเป็นการผิดในอริยมรรคมีองค์8ด้วย
อาค่ะ ค่ะ
สัมมาวาจาไม่มี
ค่ะ
ที่ใด ที่นั่นก็ ไม่มีความเชื่อถือไม่มีเกียรติยศ
อืมเจ้าค่ะ
ผู้ใดไม่มีสัมมาวาจาผู้นั้นก็ทำร้ายตัวเองเกียรติที่มีอยู่ ก็หายไป
เจ้าค่ะ
ความน่าเชื่อถือหมดลงเพราะฉะนั้นศีลเนี่ย
ค่ะ
จึง มีความสำคัญมาก
ค่ะ
พระท่านก็บอกว่า เป็นเสมือนกรมธรรม์
อา
ประกันชีวิตประกันทรัพย์สินประกันครอบครัวประกัน
อ๋อ เจ้าค่ะ
ศักดิ์ศรีเกียรติยศของคน
อานะคะรวมถึงอีกข้อหนึ่งเจ้าคุณค่ะสุดท้ายเลยค่ะสุรา
สุราอันนี้ก็
<chuckles>
เรากำลังดูอยู่ว่า สุราพื้นบ้าน <laughs> กำลังจะมา
<laughs>
ข้อนี้ก็เป็น สิ่งที่ต้องถกเถียงกันเป็นธรรมดา
ค่ะ
ว่า ควรจะทำอะไรมันเป็นเศรษฐกิจซะละสุราเนี่ย
ค่ะ
เป็นเศรษฐกิจเป็นชีวิต ที่หลวงพ่อ เห็นมากรรมมันก็ตามสนองนะ เราอย่าคิดว่าขายเหล้าได้เงินแล้วเนี่ยกรรมที่เกิดจากการขายเหล้าเนี่ยมันไม่กลับมา
อืม
เล่นงานคนเจ้าของโรงงานไม่มีนะ
มีค่ะ
มี แต่มันต้องรอเวลา
อา
บางคนลูกเกิดมาปัญญาอ่อนพิการ
อืม
ซ้ำซ้อนหรือเจออุบัติเหตุเพราะว่าเหล้าเนี่ยมันตัวอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะ สงกรานต์ปีใหม่หรืองานอะไรถ้ามีเหล้าปั๊บ
ค่ะ
มีอุบัติเหตุที่นั่น
แน่ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเราจึง มองเห็นโทษของการขาดสติตัวเนี้ย มันมาจากเหล้า
ค่ะ
ความประมาททั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
โยม ก็เคยเห็นนะคะเพื่อนบ้านของใกล้ๆกันน่ะค่ะ
อืม อืม
เห็นลูกเขามีปัญหาในเรื่องของสมองเรื่องของปัญญาทุกวันนี้
อืม
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยครอบครัวนี้เขาทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องผับบาร์
โอ้
ทำมานานแล้วทีนี้ทุกวันเนี้ยลูกก็คือไม่สามารถจะรักษาได้ก็ต้องประคับประคองกันไปเรื่อยๆเหมือนเป็นกรรมเลยค่ะท่านเจ้าคุณ
โอ้สงสาร มันไปเล่นงานลูก
ใช่ค่ะพ่อแม่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่ลูกเป็นแต่พ่อแม่เครียดอะค่ะ
บางทีไปถึงใช่ฮะมันเล่นงานลูกนี่หนักกว่าเล่นงานตัวเองนะ
ค่ะมันเจ็บปวดมากกว่านะเจ้าคะเออ
ไปเล่นงานไหนอีกหลาน
ค่ะ
บางทีเนี่ยไปถึงหลาน
เขามีลูกต่อมีลูกมีหลานขึ้นมา
ใช่ฮะ มันก็จะเป็นวงศาคณาญาติสายตรงสายอ้อม
ค่ะ
อันนี้มีคนเลิกเหล้า เขามาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าผมเห็นสาเหตุแล้วผมเลิกดีกว่า
อืมค่ะ
เลิกขายเหล้า
ค่ะแล้วบางคนที่เขายังต้องทำธุรกิจแบบนี้เหรอคะเจ้าคุณจริงๆมีทางออกให้เขาไหมคะถ้าในกรณี
มันก็มีทางออกแต่ว่าต้องชดเชยกันคน เลี้ยงหมูขายฆ่าหมูขายเลี้ยงวัวขายแล้วก็ทำโรงเชือดอะไรพวกนี้เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรคือมันต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามว่ามีบาปไหมมี แต่ก็มีชีวิตอยู่ได้ด้วยบาปนั่นแหละ
อืม
ด้วยชีวิตของคนอื่นนั่นแหละ
ค่ะ
คนหนึ่งสร้างชีวิตขึ้นมาเลี้ยงเสร็จแล้วก็
ทำลาย <chuckles>
ตัดชีวิตเขาเอาเนื้อเขาไปขาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปต่อชีวิตของคนที่กิน แล้วก็ได้เงิน
อ๋อ อาค่ะ
เงินมันก็วงโคจรอยู่อย่างเนี้ย
ค่ะ
กิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากหมุนอยู่อย่างเนี้ย
ค่ะ
พระพุทธเจ้าจึง ใช้คำว่าสังสารวัฏเนี่ยมันมีกิเลสมีกรรมมีวิบาก ที่วนเวียนอยู่เช่นนี้เราก็ชดเชย
อืม
ด้วยการทำบุญทำกุศล
อืมเจ้าค่ะ
แผ่เมตตาอธิษฐานจิต
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วมาติดตามกันต่อกับรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สลายกัน
อืม
ฆ่ากันตายก็มีนะไม่ใช่
ค่ะ
ไม่มีนะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่เมื่อข่าวนี้เร็วๆนี้ก็ อะไรเด็กหนุ่ม เน็ตไอดอลใช่ไหม
ค่ะ
แฟนเขาอะฆ่ายิงไปยิงแฟนเน็ตไอดอลตาย
ด้วยความรัก
ตรอความรักตัวเองก็ยิงตัวเองตาย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เรามานั่งนึกดูว่าการที่เรา มีเพื่อนดีเราคิดว่าเอาความรักเป็นเพื่อน เอาความรักเป็นเพื่อนเอาคนรักเป็นเพื่อน
ค่ะ
น่าจะปลอดภัย
แต่จริงๆแล้ว <laughs>
ปลอดภัยไหมคนรักเป็นเพื่อนเนี่ย
อืม ไม่ปลอดภัยนะคะเพราะบางครั้งรักไม่ค่อยมีเหตุผลเจ้าค่ะค่ะ
บางทีเนี่ย มันบอกว่ารักก็จริงแต่ว่าเป็นความรักที่แฝง
อืม
เคลือบ
ค่ะ
ด้วยยาพิษมันเหมือนกับขนมหวานเคลือบยาพิษ
ค่ะ ค่ะ
ความรักเหมือนขนมหวานแต่ข้างในเนี่ยมันเป็นยาพิษ
อืม
ยาพิษคืออะไรบ้างหึง
อ๋อ
หวง
หวง
ทวง
ค่ะ
แล้วก็ครอบครอง
ครอบครองค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มัดรัดรึง
อืม
แน่นเลย
อืม
เป็นเจ้าของ
ค่ะ
แล้วก็เห็นแก่ตัว
ค่ะ
ไม่ได้ดั่งใจ เกิดเรื่องอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เอาคนสองคน มาอยู่รวมกันแล้วก็สัญญากันว่าฉันจะรักเธอเธอต้องรักฉัน มันเป็นคำสัญญาที่อาจจะผิดพลาดได้
ค่ะ
ในวันใดวันหนึ่ง
อา
ธรรมชาติก็เลยบอกว่าถ้างั้นเอาลูกมาไว้ <laughs> ให้มีลูกเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยลูกมันจะเป็นตัวเป็นโซ่
ค่ะเป็นพยานรัก
เป็นพยาน
ค่ะ
ในที่สุดธรรมชาติมันก็สร้างขึ้นมาเพราะว่าพ่อแม่ก็เบื่อกันปีหนึ่ง2 ปีก็อาจจะเบื่อกันอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เพื่อนที่แท้จริงเนี่ย ท่านบอกว่า ความอ่อนโยนและความเข้าใจ
อืม
ระหว่าง เรากับอีกคนหนึ่ง
อืมอย่างงี้ก็เรียกว่าต้องเป็นกัลยาณมิตรใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ฮะ เข้าใจเห็นใจอ่อนโยนเนี่ยมันเป็น พฤติกรรมที่มนุษย์ จะต้องสร้างขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าเราแข็งกร้าวต่อใคร ใครเขาก็กลัวเราแต่ถ้าเราอ่อนโยนเนี่ย
ค่ะ
เห็นอกเห็นใจเนี่ยคนมันจะเข้ามาหาเรา
ค่ะ
มีบางทีเราไปเห็นโอ้ ทำไมคนคนนี้บริวารเยอะจัง
ค่ะ
ทำไมคนนี้คนมาหาเยอะจัง
ค่ะ
ทำไมคนขึ้นเยอะจัง ทำไม หลวงปู่หลวงพ่อ <laughs> มีบุญบารมีมากจัง
ค่ะ
แล้วก็จะไปเห็นว่าอ๋อท่านมีเมตตา
เจ้าค่ะ
ท่านสงเคราะห์ท่านเกื้อกูลท่านเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ
โอ้นี่บ้านหลังนี้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์ ก็จะทำให้รู้สึกว่า เป็นเหมือนร่มโพใหญ่
เจ้าค่ะ
กัลยาณมิตรท่าน พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบนะว่า เปรียบเสมือนกับแสงเงินแสงทองขอบฟ้าทิศตะวันออก
ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยถ้าวันไหนเราไม่เห็นแสงเงินแสงทองเนี่ยแปลว่า มืดแล้วนะ
มืดแล้วเราไม่มีชีวิตอยู่ <chuckles>
มืดหมายความว่า เมฆหมอกลมฝนอาจจะมาก็ได้หรือบางทีไปเห็นตอนอยู่ครึ่งฟ้าแล้ว
อา ค่ะ
ตอน9 โมงแล้วก็มี
ค่ะ
แต่ถ้าขอบฟ้ารำไร มีแสงเงินแสงทองรำไรสว่างขึ้นมางามมากเลยนะ
ค่ะ
เราต้องมั่นใจว่าพระอาทิตย์ขึ้นแน่วันนี้
อา <chuckles>
ขึ้นแน่
ค่ะ
นั่นแหละแสงเงินแสงทองนั่นแหละ คือกัลยาณมิตร
อืมเจ้าค่ะ
มิตรที่ ไม่ประทุษร้ายเรา
อืมค่ะ
เหมือนกับโลกทั้งโลกของเราเนี่ยมันสว่างแล้วตาเราก็จะสว่าง เรามีเพื่อนที่ดีถามว่าเพื่อนที่ดีดูที่ไหนดูที่ ความอ่อนโยน
ค่ะ
การช่วยเหลือเกื้อกูลมุ่งมั่นมุมานะ แข็งแกร่งแข็งแรงไม่ทอดทิ้งกัน
เจ้าค่ะ
ในยาม
ที่เราลำบาก
ลำบาก
ค่ะ
ถ้าเพื่อนคนไหนก็ตามลำบากกระโดดเรือ หนีเรา
ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่ละ
อันนั้นไม่ใช่กัลยาณมิตรแล้ว <chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่ละ ถึงเวลาที่ พายเรือไปกลางน้ำกระโดดเรือหนี
ค่ะ
ส่งผู้โดยสารไม่ถึงฝั่งก็ไม่ใช่ละ
ค่ะ
ไม่นำพาเราให้ถึงฝั่งเนี่ย
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่กัลยาณมิตร ทีนี้เราจะรักษากัลยาณมิตรเนี่ย ได้อย่างไรรู้แล้วก็ ยังยากนะรู้นี่นะแต่รักษาเนี่ยยากขึ้นไปอีก
ค่ะ แล้ววิธีการยังไงเจ้าคะ
ก็ต้องถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันอย่า มองเห็นว่าเป็นของตายประจำบ้าน
อืม
จะพูดอะไรก็ได้จะทำยังไงก็ได้ไม่เกรงอกเกรงใจ
อาๆใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ทำให้กัลยาณมิตรเนี่ย รสชาติมันจืดลงจืดลงจืดลงแต่ถ้าเราให้เกียรติกันเรื่อยๆชื่นชมกันเรื่อยๆแล้วก็ยกย่องกันเรื่อยๆต่างฝ่ายต่าง
ค่ะ
ชื่นชมยกย่องกันเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ รดน้ำพรวนดินเป็นการรดน้ำพรวนดิน
เจ้าค่ะอ๋ออันนี้อืม
ประการต่อมานะ
ค่ะข้อที่4ใช่ไหมเจ้าคะ
ประการที่ 4 ความเป็นผู้ว่า
ค่ะ
นอนสอนง่ายภาษาไทยเรานะ
อาเจ้าค่ะ
ว่าง่ายสอนง่าย หนูนามีลูกหนูนาก็ คงจะเข้าใจดีว่าเลี้ยงลูกบางครั้งเนี่ย มันก็มีตอนดื้อ
อาเจ้าค่ะ
ตอน พยศ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ตอนที่ทดสอบ
ใช่เจ้าค่ะ
เราก็ คงจะต้อง อดทนต่อสิ่งที่เขากำลังทดสอบเรา
เจ้าค่ะ
เข้าใจเขาบางทีเราจะเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านี้มากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้
เจ้าค่ะ
ความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายเนี่ยมันหมายถึงว่าเขามี ความเคารพยำเกรง ในตัวเรา เหมือนเราเข้าไปในโบสถ์เนี่ยนะเข้าไปในโบสถ์เนี่ยเราจะถอดรองเท้าเราจะก้มกราบ
ค่ะ เจ้าค่ะ
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
อาเพราะ
เข้าไปในวัดพระแก้วเข้าไปในโบสถ์ใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
เคารพยำเกรง
เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมกลัวบาป
ค่ะ
อุ้ยเราทำไม่ดีไม่ได้นะ
เจ้าค่ะ
ไปทำไม่ดีไม่ร้ายก็ไม่ได้นะอยู่ในโบสถ์เนี่ย
ค่ะ
เรากลัว เพราะอะไรเพราะ เราคิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดามีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ว่านอนสอนง่ายเนี่ยลึกๆแล้วจะต้องมีความรู้สึกว่าเขาต้องการความ รักความรู้ความเข้าใจจากเรา
เจ้าค่ะ
จากที่นั่น
จริงๆเขาต้องการที่จะพึ่งเรา
พึ่งเราว่านอนสอนง่าย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นคุณแก่เขาด้วย
เจ้าค่ะ
การที่เขาว่านอนสอนง่ายเนี่ยเป็นคุณแก่เขามันเหมือนกับเราฝึก สุนัขฝึกสิงโตฝึกเสือ มันว่านอนสอนง่ายเพราะอะไร
อืมเพราะเราฝึกเขา
เพราะเขาฝึกเขาเราให้อาหารเขาอุดมสมบูรณ์ผู้ฝึกจะต้องให้อาหารด้วยนะ
แล้วเขาก็ ใช่เจ้าค่ะ ค่ะ
คนที่อยู่ด้วยกันก็เช่นเดียวกันอาหารของคนเนี่ยคือกำลังใจ
เจ้าค่ะ
จะต้องชื่นชมจะต้องยกย่องจะต้องมีความรู้สึกว่าเป็นลูกเป็นหลาน นั่นแหละลูกหลานเมื่อ พ่อแม่ชื่นชมหรือว่าญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ชื่นชมอย่าเหลิง
เจ้าค่ะ
ก็อย่าเหลิง
ค่ะ
ให้ระมัดระวังอย่างนี้เป็นต้น
อืมเจ้าค่ะนะคะอันนี้ก็อีกข้อหนึ่งที่ขาดไม่ได้ <chuckles> เจ้าค่ะ
ขยัน
ขยันค่ะ <chuckles>
ทักขตาทักขตาภาษาพระแปลว่าขยัน
ค่ะ
ในกิจการทั้งปวงหลวงพ่อจะใช้คำว่า ตาไวก้นเบา
อาตาไวก็คือเห็นอะไรก็ ลุกเลยลุกเลยอย่างงี้ใช่คะ
อ่านใจ อ่านใจเห็น ลูกตาของใครแล้วอ่าน
เจ้าค่ะ
เมื่อวานนี้เด็กคนหนึ่งมันมองหามันกำลังจะกินข้าวต้มมันมองหาเราบอกว่ามานี่ มาเอาน้ำพริกมาเอาพริกไทยไป ท่านรู้ได้ยังไง
<chuckles>
ก็อ่านใจไงเพราะว่าคุณมองหาใช่ไหมใช่ครับ
อ่านใจเจ้าค่ะ ค่ะ อา
นี่ไง คืออ่านใจรู้ใจเนี่ย มันจะทำให้เรา ขยัน
เจ้าค่ะ
บางคนนี่อ่านใจรู้ใจแต่ว่าขี้เกียจ
อาจจะมองว่าไม่ใช่เรื่องของฉัน
ไม่ใช่เรื่องของฉัน
อันนี้ไม่ถูกต้องนะเจ้าค่ะ
นี่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนจะอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าบริการซึ่งกันและกัน
เจ้าค่ะ
ใครจะไปรู้ใจเราเท่ากับ คนที่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะ
คนที่เรารักเราคนที่เรารักเขาเขารักเราเนี่ย ยอมเอามาอยู่ด้วยเนี่ยแปลว่า อ่านใจกันได้แล้ว
เจ้าค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ย 50% ละ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งที่เหลือ
ค่ะ
การอ่านใจการรู้ใจเนี่ยจึง มีความสำคัญมาก จะทำให้เรา เกิดความ ขยันขยันคิดขยันทำขยันปกป้องคุ้มครองขยันในกิจการทั้งปวงจนกระทั่งเกิดเป็นทักษะชีวิตขึ้นมา
อ๋อค่ะ
ความขยันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะบางคนบอกว่าโอ้ยขยันทำนั่นทำนี่ทำนั่นไม่ใช่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ขยันแบบนั้นอย่างเดียวนะแต่ว่าอ่าน
ค่ะ อืม
ขยันอ่านสังเกต พิจารณาใคร่ครวญไอ้นี่เป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นนี่ไอ้นี่ควรจะเป็นอยู่ตรงนั้น
อืม
แม้แต่บางทีเนี่ย คน ที่ทอดธุระ มองเห็นธุระไม่ใช่เนี่ย มันจะมองไม่เห็นเลย ว่าควรทำอะไร
เจ้าค่ะ
ควรทำอะไรเดินไปมองไม่เห็นงานอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เขาขยันเขามองเห็นงานหมดเลย
ค่ะ
มองเห็นทองคำมองเห็นทุกอย่าง
อืม
มองเห็นคุณค่าของเวลามองเห็นคุณค่าของกระดาษแผ่นหนึ่งเอ้ยมีอะไรเนี่ย
อาค่ะ
เขาเรียกว่า ความขยันนี่มันหมายถึงการเพิ่มพูน ทักษะชีวิต
อืมเหมือนท่านกำลังจะบอกว่าคนเราอย่าสักแต่ขยันต้องใช้ปัญญาด้วยใช่ไหมเจ้าคะเสียดายค่ะเวลาหมดแล้วค่ะในช่วงนี้นะคะอยากให้พระอาจารย์ได้ฝากอะไรทิ้งไว้ในช่วงท้ายของรายการวันนี้เจ้าค่ะ
ทุกอย่าง ใช่ <laughs> เจริญพร ก็นาถกรณธรรมก็คือธรรมที่เราควรสร้างขึ้นมา ในวันนี้อาตมาภาพได้พูดถึง5ข้อนั่นก็คือ ศีล พาหุสัจจะกัลยาณมิตรตาโสวัจจสตาความเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายแล้วก็ กิงกรณียสุทัคตาความเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าเพียงเป็นแต่เพียงผู้ชี้ การบริโภคเป็นหน้าที่ของเราการ ปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเราทุกคนไม่มีใครที่จะไปดลบันดาลธรรมะให้เกิดขึ้นแก่ใครได้โดยไม่ต้องลงมือทำเพราะฉะนั้น ทำเถอะ นาถกรณธรรม จะเป็นที่พึ่ง ได้ก็ต่อเมื่อเราทำ
ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท TPI โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ wat praram9 กาญจนาภิเษกได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ search หาคำว่าฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 และสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram9 ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อืม
ขยันอ่านสังเกต พิจารณาใคร่ครวญอันนี้เป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นนี่อันนี้ควรจะเป็นอยู่ตรงนั้น แม้แต่บางทีเนี่ย คนที่ทอดธุระ มองเห็นธุระไม่ใช่เนี่ย มันจะมองไม่เห็นเลย ว่าควรทำอะไร
เจ้าค่ะ
ควรทำอะไรเดินไปมองไม่เห็นงานอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เขาขยันเขามองเห็นงานหมดเลย
ค่ะ
มองเห็นทองคำมองเห็นทุกอย่าง
อืม
มองเห็นคุณค่าของเวลามองเห็นคุณค่าของกระดาษแผ่นหนึ่งเอ้ยมีอะไรเนี่ย